โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม RAFA SILVA คนนี้นะค่าพลังเวลตัน 94 เท่านั้น แต่มีทีเด็ดอยู่นะทีเด็ดอยู่นะ RAFA SILVA ทีมชาติโปรตุเกส นะฮะทำเกมรุก 87 บอลชน 92 เลี้ยงบอล 99 เลี้ยงบอลค่อนข้างดีเลยนะฮะ และบอลกับตัว 94 สองสั้น 88 เปิดบอล 78 เปิดบอลอาจจะไม่ดีนะครับผม ไม่ลงหัวนะฮะจบสกอร์ 85 กลางๆนะฮะ speed 99 speed ต้น 99 อันนี้คือทีเด็ดเลยนะฮะ balance 95 stamina 86 stamina น้อยไปหน่อยนะครับผม stamina น้ำแต่ ความเร็วเนี่ยจัดแน่นอนนะฮะ skill นะผม double touch มีหมุนตัว cut behind turn step on ball control นะฮะมียิงลูกพุ่ง ยิงลูกฮุกนะฮะแทงบอลทะลุช่องไซก้อยแล้วก็ skill เรียกฟาวล์นะครับผมสไตล์ก็จะเป็นปีกตัวทำสกอร์นะฮะโอเค มานะ RAFA SILVA คนนี้ อายุ 27 ปีนะครับผม โอ้โห หลายตำแหน่งนะ ได้ ไม่ได้สักเท่าไหร่ แต่ได้หลายตำแหน่งว่ะนะโอเค ซ้ายขวาได้หมดนะ RAFA SILVA เดี๋ยว จะให้เดบรอยยืนหน้าหรือ นะฮะ โอเคแบบนี้แล้วกัน นะโอเคผมไป Open Challenge ฮะ ลุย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 อาทิตย์นี้ไม่มีการปิดอัปเดตนะครับผมแล้วก็ไม่มีฟีเจอร์ด้วยนะฮะ หยุดปีใหม่คริสต์มาสนะโอเคลุยครับผมโอเคนะครับผม เกมแรกสำหรับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
รา ฟาซิลวานะเวลตัน 94 เท่านั้น แต่ค่อนข้างมีทีเด็ดเลย
It doesn't get a whole lot better than this.
นะครับผมค่าพลังค่อนข้างโดดเด่น
The conditions are utopian.
เฉพาะทางนะฮะมา สายความเร็ว
The sky is blue
สายเลี้ยงแน่นอน
and the players are poised for a football match so widely and keenly anticipated.
ราฟาซิวาไปแล้ ว ถึง ก่อน ฝากเพื่อนมา อาโนรอ
Truly, this is pristine.
แทงลูกนี้ปาดสั้นๆแอมบัปเป้โอ้โหมาหนึ่งนะครับผม
The level of expectation.
โอ้มาอย่างไวนะฮะความเร็ว
Listen, the big names earn their reputations precisely the reason you just seen.
นะแต่สองสั้นดีนะ ไม่แนะนำให้เปิดคน นี้นะครับผม
They have a habit of making their presence felt.
ไม่แนะนำให้เปิดแต่ถ้าสองสั้นเนี่ยเจ๋วเลยฮะ
Here,
มาที่อาโนฮะ RAFA SILVA ฝากเพื่อน
Rafa Silva.
แทงไปดิ
De Bruyne.
เรื่องปะเตะบอลยาวนะครับผมแหลกนิดนึงแล้วเตะบอลยาวเฉย
And that's got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
ราฟาซิ วาผม ฝากเมสซี่ เมสซี่ยกให้เลยลูกนี้บอลลงได้ ไหมฝาก
It's Rafa Silva. Mbappe.
แทงหลุด มาอย่างนี้นะครับผม
He spotted the run and played him through.
หลุดมาอย่างนี้
Chance!
<laughs> จะล็อกไปยิงสักหน่อย
Very good battle that.
ยิงสายก้อยได้นะ
Terrific to watch. Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
อ้าวได้บอลอีกแล้ว ราฟาโอ้โห แทงไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่นะฮะแทงบอลไม่ค่อยได้เปรียบ มาที่เอ็มบัปเป้ฝากราฟาซิวา
And it's Silva.
ส่งไปคืนโอ้โหสวยงามลูกนี้ assist ลูก ที่ 2 ไม่เรียบร้อยนะครับผม
What a shapes to shoot!
assist ลูกที่2นะโอ้โหเล่นเอ็มบัปเป้ค่อนข้างเข้ากันนะ
Again,
ราฟาซิวา
double quick time.
นะมา เอาเรื่องบอกเลยเอาเรื่องวันนี้ทีเด็ด
Barcelona a real composure from replacement.
ราฟาซิวาผม ถึงล็อกเดไปดีครับโอ้โหอย่างนี้
Barcelona get themselves back into contention.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
It was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
แต่ เปิดบอลไม่ดี ต้องหา ทาง
This game plan will
ส่อง เฮ้ยมุมนี้
well reward them with an equaliser.
ลองไหม ลองดีครับผมเท้าซ้ายปั่น
There's a goal!
มันไม่โค้งนะครับผม
Well, that is rather wayward.
มันไม่ ค่อยโค้งแล้วมัน ย้อยนะฮะมันไม่พุ่ง
Oh, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
นะครับผมโอ้โห เรื่องยิงไกลเนี่ยผมว่ายากนะฮะราฟาซิ วาผมฝากเอ็มบัปเป้ฮะ
We have ourselves a real game here.
บัง แทงออกมา
Yeah, for me, both sides are strong and well matched.
แล้วก็ skill นี้อีกแล้วไม่ค่อยชอบสัก
I think you need to be a good player to be out there right now.
เท่าไหร่ นะไอ้ skill ที่แบบ นะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
And it's Silva.
ราฟาซิวาผม ดึงมา ฝากเพื่อน
De Bruyne.
เรียบร้อยยกไปราฟาซิวาโอเค
Rafa Silva.
ไปกดเปิดนะ
Drilled in low.
ยังได้อยู่เอามาคืน
To the right.
ลองเปิดดูก็ได้ปะ
Rafa Silva.
เมสซี่
Great leap!
แหม
Ooh, and with that, the half-time whistle goes.
นะแม่น เฉย แม่นเฉยนะ
Fantastic excitement towards the end of the half there.
จบเกมนะครับผม
A last-minute chance that really should have been converted.
นะจบเกมครึ่ง แรก อยู่ที่ 2-2 มี assist ไป2ลูกนะไป ต่อเกมครึ่งหลัง
It's kind of a hard-won call, Peter, isn't it?
กันนะครับผมไป
And it's 2-2.
โอเคเกมครึ่งหลังแล้วนะครับผมราฟาซิวานะถือว่ามีทีเด็ดอยู่ นะ
Barcelona get the ball rolling for the second period.
การลง การเลี้ยงนะฮะยกไป ฝาก เอาไปคืนโอ้โหหลุด
The sits in good position.
คนเดียว
Rafa Silva
คนเดียว มาฝั่งนี้
gets away from his opponents. Oh, that is asking for trouble.
เอาโด มาที่ราฟาซิวายิงสวนโอ้โหข้ามคานไปอีกเนี่ย
Great effort,
น่าเสียดายนะ ครับผม
beautifully taken. Oh, that's a great effort. There was very little backlift to indicate what was coming.
โอกาสดีมากเมื่อกี้นะ มีโอกาสแทงสวยๆแต่ไม่แม่นสักเท่าไหร่นะมันล้น มาได้บอลอีกครั้งคริสเตียโน
Cristiano Ronaldo.
เมส ซี่อ้าวถึงกับมาวิงก้าแทงไงเปเป้ล้นไปอีกนะ
Good idea, Barcelona get themselves into the lead.
ที่ราฟา ซิวาอีกแล้ว ฝากเข้ากลาง
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
เมส ซี่ยกไป ราฟา ถึง แทงมา อาโน นะยังได้ทุ่มอยู่ยังได้ทุ่มอยู่
Throw in.
มาสั้นๆราฟาซิวา มาให้เมสซี่ ปั่น
Messi has a hit! Oh, whistle's gone, and now then.
จุดโทษหรือ เปล่าฮะลูกนี้ จุดโทษหรือเปล่า
Referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
หรือว่าฟรีคิกน่าจะฟรีคิกว่ะ นะ น่าจะฟรีคิกโอ้โหมุมนี้ฮะ
Messi looking to play it into the box.
ราฟา ซิวายิงไม่ได้เลย นะครับ ผม
Looking to dink it in.
ยิงไม่ได้เลยฮะ แล้วจะเล่นยังไงล่ะทีนี้ แล้วจะเล่นยังไง ส่งสั้นๆแล้วกัน อาโนยิง
Gone for it!
จับสบาย
He's threatening to become a really good game.
โอ้โห นะฮะเจอถ่วงเวลาซะแล้วครับผม
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
เปิดมาโอเค ถือว่ายังดีที่ เปิดออกมาให้นะ ไม่ใช่ครองบอลอยู่หน้าโกตัวเอง นานไงนะครับ นะดูซิว่าจะแย่งมาได้
Keeper and go again.
ไหม ลูกสไตล์อย่างนี้ นะบีบ 2บีบ2มาส่งขึ้นหน้าดิ
Neuer. 5 minutes remaining now.
น่าจะจบป่ะ นะสายตาบอลป่ะ มาขึ้นมา ขึ้นมา ใหญ่ได้สวน ได้สวนแล้วนะครับผม
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
ไปฮะ ราฟาซิ วา เอ็มบัปเป้ ไปฝั่งโน้น ไม่ถึง โอ้โห
Oh, he's caught him there.
เสียฟาวล์อีกนะครับผม
It's a free kick.
น่าเสียดายฮะ โอ้เคลียร์ผมจบเกมแรกฮะแม่แพ้ลูกหนึ่งนะครับผม
And that is that.
แต่เกมนี้ก็
Got away.
ถือว่ามีผลงาน
Just weren't allowed to build on their lead.
นะฮะ
They lost their lead
มีผลงาน assist ไป 2 ลูกนะฮะ สำหรับราฟาซิวา
and they lost the game. What do you take away from it all, Jim?
ได้ไป 7 นะครับผม แอส ซิสต์ไป 2 ลูกสวยๆ
Look, Peter, a strength in any team has to be a hard-to-hit defence.
นะฮะมาไฮไลท์ ยิงก็ก่อนด้วยเนี่ย
And I'm afraid they were found wanting in that department.
ยิงก็ก่อนนี่ลูกนี้ฮะเลี้ยงไป แทงมารา ฟาซิวา
Well, that's it from us.
ปาดให้ เอ็มบัปเป้ยิง
Thanks very much, Jim. It's a very good day to you from both of us.
หลอดดาก นะฮะ สวยๆลูกนี้ โอเค แล้วก็มีลูกที่2น่าจะไม่ให้ดูเลยว่ะ ถ้ามาทรงนี้ น่าจะไม่ให้ดูแล้ว นะโอเคไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปโอเคผมมา
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เกมที่ 2นะสำหรับราฟาซิวาเกมแรกถือว่ามีผล งานนะครับผมแต่ทีมแพ้นะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
โอเคเกมที่ 2แล้วนะจะ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
ช่วยทีมให้ ชนะหรือเปล่า
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
ราฟาซิวา มา อยู่ฝั่งนี้คนเดียวโอ้โหโดนเข้าเร็ว
added to a really jovial, happy mood in the stands,
เจอคาร์ลอยเข้าเร็วนะฮะ ตั้งตัวไม่ทัน
helping to raise the level of sound, the picture perfect for a game of this nature.
ราฟาซิวา ผม ฝากเอ็มบัปเป้ ฝั่งนู้นว่าง ชิง มา
Action has already started.
ถึงไหม มาที่เมสซี่
Alonso, yeah, a midfielder renowned for his tremendous array of passes while offering his defence
ดึงรอแทงมา ราฟาซิวา วนมา วนมา
a solid shielding presence too.
เจอ 2-3 คนโอ้โหโดน เบียดอย่างนี้มันควรจะได้
Players don't have a whole lot better in his position, do they?
ฟาวนะ นะเอาสัก
Not really, and not Cristiano Ronaldo.
กลิ้งเลย ดูว่าผมยกมาราฟาซิวาฝั่ง นี้
Ronaldo with a delicate ball.
บอลลงได้ไหมสวย
Oh, that is asking for trouble.
ขอ เน้นเน้นยิง เรียบร้อยมาอีกแล้วมุมเดิมนะฮะมุมเดิมเลยเอเซลูกนี้
Shapes to shoot! Goal! Barcelona!
เรียบร้อยผมราฟา
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ซิวาวิ่ง แล้ว ยกไปอีก แล้วครับผมลูกนี้
he's always the number one contender, and he's done it again.
บอลลง ได้ไหม ปาดกลับมา ยังแย่งไม่ได้
Oh, real danger here.
ปาดกลับมาโอ้โหปาดลูกนี้ไม่สวยนะอ้าว เมสซี่ขอยิงก่อนละ กันนะโอเค
Messi hits it!
มาว่ะมาว่ะถือว่ามีประโยชน์เลยฝั่งนี้นะครับผมค
Nice
วามเร็วจัดนะ มาที่ราฟาซิวาฝาก เอายังได้อยู่ ได้อยู่ ไปนู่นละกัน
Great strength, too strong for his opponent.
นั่นเริ่มยากไปหน่อย อาโนก็วิ่งอยู่นะเมื่อกี้ มาที่ราฟาผมฝากตรงนี้
De Bruyne.
ไปนู่นจบเกมครึ่งแรกฮะ
Free scored.
2-1ครับผมเกมนี้เริ่มรู้สึกว่ายิงนำก่อนอีกแล้วนะ
Really good half the 3 goals
แต่มาโดนทีหลังอีกนะครับผมคล้ายๆเกมแรกเลยว่ะ
separated.
แต่ยังต้านไม่ดูยังต้านไม่ได้อยู่นะมา
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ต่อเกมครึ่ง หลังกันนะครับผม
I mean,
ราฟา ซิวาแต่ถือว่า
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
สองสั้น เนี่ยโอเคมาก ความเร็วจัดมากนะ
good Challenge, he just stood firm.
ทีเมสซี่ฮะราฟาอยู่ตรงนั้น ขอแล้ว
And here's Rafa Silva.
ฝาก ยกมาราฟาซิวาถึงก่อนแน่นอนปาดเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมโอ้โหคนเดิม
Kicks one in.
นะฮะโอ้โหถือว่าวิ่งขึ้นความเร็วเนี่ยถือว่าจัดมากเลยฮะ
There's the goal they've been looking for.
ราฟาซิ วาแอสซิสต์ไปอีกหนึ่ง ที่เรียบร้อยฮะ
Closing in on the last quarter of an hour.
ราฟาซิวาอยู่ฝั่งนี้ ฝากเลยครับผมอาโนฮะ กลับมาก่อนเมสซี่
Alexander Arnold, Messi,
เทมาราฟา
Rafa Silva.
ดึงเข้านาเข้ากลางลองยิงเองดูซิ เรื่องยิงเนี่ยไม่ได้จริงว่ะ
Put that one away.
นะเรื่องยิงเนี่ยไม่ได้
Well, that ought to have wrapped it up, Peter.
จริงว่ะแต่สองสั้นแอสซิสต์เนี่ยดีมาก
He may well regret that, you know.
นะครับผม ราฟาแต่ครองบอลก็ถือว่าโหดความเร็วจัดถือว่าดีเกินค่าพลังอีกแล้วนะคนนี้ นะโอ้โหนักเตะ แหมทุกคนอาจจะมองข้ามนะแต่แม่งดีจริง94เท่านั้นนะ แหมโหดอย่างกับ99มาอีกแล้วเดบรอย
Xabi Alonso,
ราฟาซิวา
Rafa Silva,
ดึงราเพื่อนไปฝั่งนู้น รอ
Alexander Arnold.
แทงออกมาทันสวยแต่เปิดไม่ดีนะครับ
Now it's Rafa Silva.
ผม
Nice touch.
แต่สองสั้นเนี่ยเจียมปาดมา
And he's there to cut it out.
ได้เปิดมุมอะยังได้เปิดมุมมาราฟาซิวา เอาดักสวยราฟา
And here's Rafa Silva.
มีเหล็กนิดนึงนะครับผม
Just brushed off the ball there.
จังหวะ ส่งอ้าวยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอ้าบอลออกไปเฉย
Throw in.
อะไรวะโอเคผมจบเกมที่2นะ
But time for no more.
เกมนี้ว่าก็ถือว่า ทำได้ดี
The whistle has gone.
นะฟอร์มคงเส้นคง
Barcelona away with the win.
วานะผมว่า
A job really well done in every department.
นะมันไม่ได้โหดมาก แต่ มันคงฟอร์มอะความเร็วจัด
A real sum of the parts team effort.
7อีกแล้วนะครับผมได้ซิส
Somewhat what
2ลูกเหมือนเดิมเหมือนเกมแรกเลยฮะ
Barcelona really had a measure of control throughout
นะทำดี เหมือนเกมแรกเลย แอสซิสต์สวยความเร็วจัดๆนะ
and strengthened their grip on a victory as the game progressed.
ครับผม ตรงนี้ เปิดมาไปเบียดคาร์ลอสได้ด้วยนะปุ๊บคาร์ลอสถึงก่อนเบียดมาได้แล้ว ก็
Just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
ปาด มาเอ็มบัปเป้ ยิงโอ้โหลูกนี้ จะจ่อระดับนี้นะครับผมราฟาซิวาถือว่าใช้ได้งานใช้งานได้สิ <laughs> นะตรงนี้มีบางมีเบียดแต่ไปจังหวะพลิกตัวส่งไม่ค่อยดีนะราฟาซิวา โอเค แล้วก็มีลูกเปิดไกลๆจากเดอะบรอยหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด นะนี่ครับผมใช่ป่าวะเปิดมาหลุดไปแล้วฮะแล้วก็เล่นจังหวะเดียวยิง ก็ไม่ได้ฉีกมากนะเวลายิงแต่เข้า <laughs> โอเคไปต่อเกมที่3กันนะครับผมไปโอเคผมมา
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
เกมที่ 3 แล้วสำหรับรา ฟาซิวานะครับผม 2 เกมแรกถือว่าเจ๋วเลยนะฮะ ฟอร์มดีมีแอสซิสต์นะครับผมแต่ยังยิงไม่ได้นะ
There is barely a cloud evident.
ยิงนี่ค่อนข้างยากเพราะว่ายิงค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ทรง
Wonderful. To great lengths to be here for
สั้นพวกความเร็ว speed ครองบอลเนี่ย
a match of great consequence and
สุด นะถือว่าทำได้ดีมาก
massive interest in these parts.
สำหรับราฟาซิวานะเมสซี่ ฮะ
Barely a breath of wind, so the football has no excuse of the game in stages.
อุ้ยยังไง ยังฮะ อาโน่ครับผม
One of the
มีราฟาซิวาอยู่นี่
most impressive arenas in this part of the world.
ฝากก่อน แทงอาโนไป
If you're just joining us, we are already underway.
อาโนไป ดึง ดึง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ มาที่ราฟาซิวาผม แทงสั้นๆเอ็มบัปไปถึงยิงโอ้โห
Has a shot!
นะปาดเข้าในดีตลอดนะฮะ
Attempt.
ราฟาซิวา
Way out.
ที่ราฟาซิวาแล้วฝากเมสซี่
De Bruyne. And it's Messi.
ยกมาลูกนี้สวยไหม
Pokes one over.
สวย
Rafa Silva.
ปาดมาเอ็มบัปเป้ยิงอีกที
And the finish!
ถึงตลอดจริงๆนะครับผม
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
ปาดมา ถึงตลอดแต่ยิงไม่เข้านะ ครับผมเกมนี้
Well, just lacking a cutting edge, Peter.
นะ ยังไม่ได้ ฮะ
Yeah, that's fair.
ที่ราฟาซิวาผมฝากเรียบร้อยฮะ
De Bruyne.
อาโนวิ่งแล้ว ราฟาไปแล้วแทงลูก
Rafa Silva.
นี้เอ็มบัปเป้ ติดอีกแล้วนะครับผม
Cut down.
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับผมมันดีมากเลยนะคนเนี้ย นะมา ลูกสั้นลูกนี้ มาที่รา ฟาซิวา
And it's been taken short.
ต้องลองเปิดดูอะดูดิ
Rafa Silva into the area.
เปิดขึ้นโมง ได้โอ้โห เปิดก็ถึงนะ
Good delivery.
จริงๆเปิดก็ไม่ได้แย่นะครับ ผม
No joy.
ถึง หัวเหมือนกันนะ
Have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
น่าเอาได้อีก ครั้ง ได้อีกครั้งอย่าง นี้
They've got to stop the cross.
นะคนนี้น่าจะไม่ใช่ราฟาซิวาเป็นเดบรอยนะครับผม
Played it short. Now it's De Bruyne.
เปิดมาเหมือนกัน
Cristiano Ronaldo.
โค้งว่ะ
In this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
จะหลุดหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม นะ มันจะหลุดหรือเปล่าเล่นได้ไม่ถึงครึ่งแรกเลยนะฮะจะหลุดซะแล้ว หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า เราดู เรียบร้อยครับผมหลุดไปแล้วฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมราฟาซิวาถือว่า เป็นฟอร์มที่น่าพอใจมากเลยนะฮะความเร็วเนี่ยจัดมากนะครับผมความเร็วจัดครองบอลดีมีทีเด็ดก็คือการปาดเข้ากลางเนี่ยแม่นแม่นสุดๆนะครับผมไม่ไปถึงตัวตลอดนะอยู่ที่ความคมของกองหน้านั่นแหละนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ถือว่าโหดเกินค่าพลังนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.